มีหลายคนสงสัยครับว่าผู้หญิงสามารถใส่รองเท้าของผู้ชายได้ไหม และผู้ชายสามารถใส่รองเท้าของผู้หญิงได้หรือเปล่า ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ได้ฟังกันนะครับ ผมได้ยกตัวอย่างโมเดลรองเท้า Air Jordan 1 Low ที่เป็นงาน collab กับ Travis Scott มาให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้างซ้ายของผมเนี่ยเป็นรหัสของผู้หญิง และข้างขวาเนี่ยเป็นรองเท้าที่เป็นรหัสของผู้ชาย ความต่างกันของ 2 รุ่นนี้ ตรงไซส์เนี่ยไซส์ US จะต่างกัน และไซส์เซนติเมตรหรือว่า cm เนี่ยก็จะต่างกัน แต่ไซส์ที่เหมือนกันก็คือขนาดของ EU ซึ่งการเทียบไซส์เนี่ยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้เทียบไซส์จากหน่วย EU ไม่ว่าจะเป็นรุ่นผู้หญิงหรือรุ่นของผู้ชาย ถ้าผู้หญิงจะใส่ของผู้ชายก็แนะนำให้ดูจาก EU หรือถ้าผู้ชายจะใส่ของผู้หญิง ผมก็แนะนำให้ดูของเป็น EU ซึ่งหน่วย EU เนี่ยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะค่อนข้างชัวร์ในการเลือกไซส์รองเท้า และถ้าคุณพี่ท่านไหนกำลังมองหารองเท้า sneaker สวยๆอยู่ แต่ยังกังวลในเรื่องของไซส์รองเท้า ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำและช่วยเทียบไซส์รองเท้าให้เหมาะกับเท้าของคุณพี่ให้ได้มากที่สุดครับ